เดี๋ยวมาดูยายนิดตัดขานะคะเพื่อน ยายนิดก็ไม่รู้ว่าเปิดปิดตรงไหนนะคะ <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้ก็ไปกดปิดกล้องแล้วนะคะ ใหญ่มากเลย เห็นไหมคะแฝดสามนะคะ ปุ้มปุ้ยเลยนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ขาว โอ้ยกล้องล้ม <coughs> นี่ก็ใหญ่นะคะเพื่อน นี่เบบี้นะ อันนี้ อุ้ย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  ยังจะล้ม โอ้ย ใหญ่นะคะเพื่อน ดูนะคะ โอ้ย ดูนะคะเพื่อน อันนี้ก็เห็ดนะคะ ถ้าไม่เห็นเนี่ยมันจะเหยียบมันนะคะเพื่อนๆเหยียบนะคะ เห็ดนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะคะ ที่เสียงดังคือถุงอะไร ถุง power bank นะคะถุง power bank นะคะเพื่อนๆดังแก๊บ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 เป็นถุงก๊อบแก๊บยานิดนะคะใส่ power bank นะคะ เดี๋ยวนี้ก็มาเจอเห็ด Matsutake อีกแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามีแค่ดอกเดียวเองนะคะ Matsutake เห็นไหมคะ แต่ว่ามีแค่ดอกเดียว เดี๋ยวนี้จะลองหาเพื่อนๆมันนะคะ มาเจออีกแล้วนะคะเพื่อนเห็นไหม อันนี้คือดอกตูมมันนะคะ ดอกตูมเห็นไหมคะ Matsutake เห็ดญี่ปุ่นราชาแห่งเห็ดนะคะเป็นเห็ดที่ว่าเป็นอายาอายุวัฒนะนะคะเพื่อนๆ เป็นเห็ดที่ว่าเป็นยาอายุวัฒนะนะคะไม่ใช่ว่าจะเจอได้ง่ายๆนะคะ หอมมากเลยค่ะหอมหอมนะคะเพื่อน Matsutake เจออีกแล้วนะคะเพื่อน โอ้ยทำหัวหล่น <laughs> ทำหัวมันหล่นนะคะ จ้า พี่ใครแกจะขับรถมา เห็นไหมคะ เจออีกแล้วนะคะเพื่อนเห็ด Matsutake นะคะ งามมากเลยนะคะเพื่อน เจอแล้วหอมจะมีกลิ่นหอมนะคะ
เขาใส่ของตัว
เอาของแก้วเจ้ากลับไป เจออีกแล้วนะคะเพื่อนๆเห็ด Matsutake นะคะ ราชาแห่งเห็ดญี่ปุ่นนะคะเพื่อน ดูนะคะ งามมากเลยค่ะ โอ้โห เป็นเห็ดที่ว่าหายากนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ งามมากเลยค่ะ Matsutake เจออีกแล้วนะคะ Matsutake นะคะเพื่อนๆ
ดึงออก
เปล่า หอมมากเลยค่ะ หอมหอม Matsutake หายากมาก เห็นไหมคะเพื่อนๆ Matsutake อีกแล้ว หอมตลบอบอวนไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ จบด้วยคลิป Matsutake ค่ะนะคะเห็ด เห็ดสวยงาม สวยงามมากๆ